ตำนานยายกะลาตากะลี ตามความเชื่อดั้งเดิมของบรรพบุรุษไทย หากพูดถึงความเชื่อในโบราณกาลมีมากมาย ยายกะลาตากะลี เป็นชื่อของเจ้าที่เจ้าทาง การนับถือผีแต่ดั้งเดิม ก่อนพุทธศาสนาจะเข้ามาในไทย แต่เดิมเชื่อว่าผีคือผู้สร้างโลก โดยทั้งคู่ได้ปั้นมนุษย์ขึ้นมาเป็นคู่แรก ต่อมาความเชื่อทางพุทธศาสนาและพราหมณ์เข้ามาแทนที่ ทั้งคู่จึงกลายเป็นผู้คุมเหล่าผีในป่าช้า หรือบางที่พวกหมอผีจะเรียกว่านายป่าช้า ยายกะลาตากะลีจัดเป็นผีผู้ทรงอิทธิพลสูง ก่อนที่หมอผีจะทำกิจอันใดในป่าช้า จะต้องบวงสรวงซะก่อน ว่าจะยินยอมให้ทำกิจนั้นหรือไม่ เช่นการขุดศพมาทำน้ำมันพราย ถ้าในป่าช้าไม่พอใจหรือยินยอมในเครื่องเซ่นไหว้ หมอผีผู้นั้นก็ไม่สามารถทำพิธีต่อได้ เพราะถ้าฝืนต่อไปจะเป็นอันตรายกับตัว สมัยก่อนเวลาเผาศพ เราจึงมักได้ยินคนแก่ในบางพื้นที่โยนเหรียญลงในโลงศพ แล้วพูดว่า ยายกะลาตากะลี ขอซื้อที่สามวาสองศอก เหมือนเป็นการซื้อที่ให้กับผู้ตาย เพราะสมัยก่อนศพของผู้ตายมักจะฝังไว้ก่อน แล้วค่อยมาเผาทีหลัง ในบางพื้นที่ก็เรียกต่างกันออกไป คนไทยลื้อจะเรียกว่า ปู่กษา ย่าสังกะสี คนไทยยวนเชียงใหม่จะเรียกว่า ปู่สังสะ ย่าสังไส้ หรือปู่สองสี ย่าสองไส้ คนไทยเขินเชียงตุง จะเรียกว่า ปู่สังกะสี ย่าสังกะไส้ หรือปู่แถน ย่าแถนคน อีสานจะเรียกว่า ปู่สังกะสา ย่าสังกะสี เหมือนไทยลื้อ ยายกะลาตากะลี เป็นความเชื่อที่มีมานานแต่โบราณกาล สมัยนี้คนรุ่นใหม่อาจจะไม่ค่อยได้ยินกันแล้ว ยังมีความเชื่ออีกมากมายที่น่าสนใจ อยากจะฟังเรื่องไหนก็คอมเมนต์กันมาได้ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ